เอ๊ะวันนี้ร้านพี่เอกมีปลาไหมเนี่ย พอมีนะครับ
โอ้ยคุณมาเร็ว
อ้าวสวัสดีครับพี่มาเร็ววันนี้
ครับผม โอ้โหมาเร็วจริง
อันนี้เป็นลูก F เหรอพี่มุกสวยอ่ะอ๋อส่วนมากเป็นลูก
จ้าจ้าจะมาเป็นลูกเอฟ
F มุกสวยดีนะครับพี่เอกบอกส่วนมากเป็นลูก F นะครับอาทิตย์นี้ <laughs> ครับผมมีราคาเท่าไหร่บ้างพี่
จ๋า มี100 105 200 25
100 105
200 25
200 25 25ใช้ได้นะครับ25สวยสุดแล้วในกลุ่มนี้เอ๊ะเห็นมี2ตัวนั้นคือ
อันนั้นมันหมดไปแล้วเหลือแต่ตัวรองๆ
เหลือแต่ตัวรองๆแต่หัวใหญ่เนาะ เป็นไหมไทยเท่าไหร่พี่
ไหมไทย ไหมไทย300
300พี่รบกวนยกให้ดู <laughs> อ๋อหัวเบ้อเริ่มเลย300ไหมไทย
ครับผม
ถ้างั้นก็25กับ 200อ่ะดูเด่นๆนะมีตัวเด่นหัวลายด้วย
ครับ
โอ้ตัวนี้ ตัว250
ครับ
ขอดูตัวนี้หน่อยพี่
ตัวนี้เหรอพี่
ใช่ครับตัวนี้200โอ้หัวยุบนี่นะ
ครับ
ตัวนี้ก็อุ๊ยโอ้โหไปแล้ว เร็วมาก
เร็วหน่อยเป็นลูกเอฟมันไว
วันนี้มีของเข้ามาอีกไหมพี่หรือว่ามีวัน
หาปลาเลยนะ วันนี้ปลาอากาศไม่ค่อยดีเอามาน้อยใช่ใช่
อากาศไม่ค่อยดีเอามาน้อยอ๋อ
ขอบคุณนะครับ
มาต่อกันที่ร้านพี่แจ้เลยโอ้900จาก1,200อันนี้ใหญ่จริง สวัสดีครับพี่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้ ขอดูได้ไหมเอ่ยยังไม่มีใครเอาใช่ไหม <laughs> ยกไม่ขึ้น <laughs> หนักมาก โอ้9 นิ้ว 10 นิ้วได้นะครับ ฟลาวเวอร์ฮอร์น แดง โอ้ยสั่น900 บาทเองนะราคาย่อมเยานะครับ อันนี้พ่อพันธุ์ไหมพี่พ่อพันธุ์ไหมครับอ๋อพ่อพันธุ์มีเชื้อเนาะ เป็นพ่อพันธุ์นะครับมีเชื้อ900 บาท แล้วก็ตัวในตู้ราคาเท่าไหร่พี่ อันนี้ราคาเขา ใช่ไหม 1,200อ๋อ ได้900เหมือนกัน ส่วนปลาเล็ก
เป็นมุกละเอียดอันนี้จะเป็นมุก
อ๋อ ปลาเล็กราคายังไงบ้างครับ
ตัวเล็กครับ ขายอยู่ตัว50 บาท
50 บาท
80 บาท
80 บาท
อันนี้120
120มีตัวสวยนะ
มี 180
อ๋อมี180ตรงนี้ โอ้180ก็สวยนะเนี่ย มุกเขาเงาเหมือนลูก F เนาะ
เป็นลูกเอฟ
อ๋อเป็นลูก F พี่เขาบอกเป็นลูก F นะครับมุกเงาเหมือนลูก F เลยผมก็ว่าอยู่นะ อันนี้สั้นนะครับตัวนี้สั้น short body หัวดีด้วย แต่ดูตัว120นะ ตัวเนี้ย ราคาย่อมเยานะครับ
ดีพี่ใช้ปลาเปล่า หัวทั้งนั้นเลย
120บาท
เอาหมดไหมล่ะ
อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เอา50 บาท แดง
ราคาย่อมเยาอะ100 กว่าบาท แต่ถ้า150เดี๋ยวผมยกให้ดู
หน่อยไปหยิบให้เขาที่ตัวไหนไม่รู้
ตัวนี้เนื้อออกเหลืองๆนิดนึงนะครับก็เป็นลูก F เนาะ
เอาอาหารตัวอื่นเจ๊นู่นตัวนู้นสวยนู่นมุมนู้นสวยหัวดีเนี่ยมากยาวๆเนี่ย
ตัวนี้เขียนไว้180นะครับ180ชุดบนสวยนะ สวยหลายตัวเลย
เหมาถูกไปเลย
อ้าววันนี้เป็นเอาตู้มาลงแทนนะครับทุกทีจะมัดถุงนะตรงนี้ เขียนไว้หน้าตู้ว่า200นะครับ แต่เท่าที่สังเกตเหมือนจะเป็นไหมไทยทั้งชุดเลย200 บาท มีตาแดงตาส้มตาขาวนะครับ รวมๆในชุดเดียวกันเลยไหมไทย โอ้200มีลูก F ตัวเนี้ย มุกสวยดีนะครับลูก F ตัวนี้ราคา200 บาท ตาขาวมุกเส้นใหญ่เลยแหละ หัวเป็นรอยยุบชัดเจนนะครับแสดงว่าหัวใหญ่กว่านี้นะ พอสมควรเลยนะดูจากหัว อ๋อราคาย่อมเยาเพราะว่าเหงือกนะครับ ส่วนไหมไทยก็ใช้ได้นะ200 บาทตัวนี้โอเคอยู่ ฟลาวเวอร์ฮอร์นตัวนี้200 บาทนะครับ แต่พี่เขายังไม่ได้ใส่ออกเลยอ่ะเหมือนเพิ่งมาลงหรือเปล่า มาต่อกันที่ร้านพี่เพนนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ตัวโชว์ด้านหน้ายังคงสวยเหมือนเดิม อันนี้ตัวเก่าตัวใหม่ครับ
ใช่ใช่ตัวเก่า
ตัวเก่าอ๋อ
ที่ปิดร้านไปอาทิตย์หนึ่งไม่ได้
อ๋อพี่เพนปิดร้านอาทิตย์หนึ่ง
ก็ปลายังเหมือนเดิม
ปลาเดิม อ๋อ ตัวนี้สวยนะ
ไม่ได้เข้าร้านค่ะ
เนื้อแดงเหลืองนะครับ มุกข้ามหัวสวย มุกเดินหน้าสวยหมดเลยนะตัวนี้ ตอนนี้ปลาน่าจะเข้าเกือบเข้า3นิ้วหรือ3นิ้วโดยประมาณนะครับ สวยๆตัวนี้ ส่วนด้านล่าง F2 2000 อ๋อ ด้านล่างไม่อยู่แล้วนี่ตัวใหม่เนาะ
อ่าใช่ค่ะก็มีตัวเนี้ยที่เปลี่ยนมา
อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ
ตัวนั้นน่ะขายไปตั้งแต่วันที่น้องลงแล้ว
อ๋อ
ตัวนั้นน่ะโอเค
พี่เพนว่าตัวล่างนี้ขายวันที่ผมลงคลิปไปนะครับ
ซื้อเยอะ
พอผมลงคลิปปุ๊บก็มีคนรีบเข้ามาซื้อเลยนะ ตัวล่างไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ตัวล่างสวยจริงนะครับ หัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย เนื้อทูโทนแดงเหลืองของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะ อันนี้หัวใหญ่ตาขาว แต่ผมดูสีเหมือนปลาลอกนิดๆนะฮะ ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ แต่ส่วนตัวนี้อ้อเดี๋ยวแจ้งราคา 4,500 นะครับ F2 นะ มาต่อที่ร้านพี่ติ้งนะครับ วันนี้เหมือนพี่ติ้งจะมีเป็น flowerhorn ไซส์เล็กนะฮะ นี่ โอ้ แดงมุก หูไซส์เล็กหัวดีดมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะ ตัวแรกไม่อยู่ ตัวที่2เลยแล้วกันเนาะ ปลาประมาณ เกือบ3นิ้วนะฮะ หัวดีทุกตัวเลย มีทั้งมุกเยอะๆกับ แดงแดงปนมุกนะครับ แต่ดูจากปลาทรงแล้วเหมือนจะเป็นคอกเดียวกันนะ ออกมา2เนื้อนะครับ ตู้ถัดมา ขายไปแล้ว2เหลือตรงนี้ ใช้ได้เลยนะทั้งมุกทั้งแดงนะครับหุ่นปลาก็ได้นะครับ หุ่นสวยหยดน้ำ แต่หัวดีทุกตัวเลยนะครับ หัวดีทุกตัวเลย ด้านข้างก็เช่นกันนะครับ แต่ด้านนี้หัวใหญ่กว่านะ แต่ขนาดปลาน่าจะ3นิ้วเต็มนะครับ ก็น่าจะหัวใหญ่ตามขนาดปลาเลย มีตัวซ่อนอยู่มุมด้านใน ทั้งแดงทั้งมุกเลย ส่วนตู้ใหญ่ด้านบนเนาะมีตัวเมีย เป็นปลาลอก GB 1ตัวนะครับ อันนี้ก็เมีย อุ้ยทำไมหัวไปเริ่มเลย เฮ้ยติดกิฟด้วยนะครับ อยากเห็นท่อเพศจังเลย เดี๋ยวผมขอมองท่อเพศด้านข้างสักหน่อยนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเลยอ่ะ ผมไม่มั่นใจตัวนี้เท่าไหร่นะ แต่ท่ออ้วนแฮะเมื่อกี้พอหันหลังแล้วเห็นท่ออ้วนนะครับ มีความใกล้เคียงนะครับตัวนี้ หัว ร้านพี่ติ้งเลทปลาก็250 350โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะคร่าวๆจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ทรงสั้น short body นะฮะ แต่อาจจะไม่สั้นมากถึงขั้นเบอร์สวยๆนะ น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ อ้าวพี่โอขายให้ไปแล้ว1ตัว หุ่นดีจังเลย ให้กินท้องบวมเป่งเลย แต่ <laughs> ละตัวกินท้องอ้วนมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปลาหมอสีอาทิตย์นี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ